สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกานัดที่ 4 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหากันหน่อยดีกว่า ก็เริ่มกันที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านแพ้กับดอร์ทมุนด์ 0-1 ฮอฟเฟนไฮม์เอาชนะเอาส์บวก 1-0 ไมนซ์แพ้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนไป 0-3 ไลป์ซิกเอาชนะโวล์ฟบวก 2-0 ชาลเก้แพ้กับอูนิโอนเบอร์ลินไป 1-6 แล้วก็บาเยิร์นเสมอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไป 1-1 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับ 1 และก็ 2 ตอนนี้เป็นบาเยิร์นกับอูนิโอนเบอร์ลินที่เก็บไปทีมละ 10 คะแนน แต่ว่าบาเยิร์นเป็นจ่าฝูงด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่า อันดับ 3 ถึง 5 ฮะไฟรบวกฮอฟเฟนไฮม์ดอร์ทมุนด์เก็บไปทีมละ 9 อันดับ 6 โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเก็บไป 8 อันดับ 7 ไมนซ์มี 7 ในขณะที่โซนท้ายตารางครับอันดับ 13 ถึงอันดับที่ 16 มีสตุตการ์ดโวล์ฟบวกแฟรงก์เฟิร์ตชาลเก้มีทีมละ 2 อันดับ 17 รองบ๊วยแฮร์ธ่าเบอร์ลินมี 1 แล้วก็โบคุมยังรั้งบ๊วยครับแพ้รวดยังไม่มีคะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกับเชลาโดเบเกอร์ที่ซัดไปคนละ 4 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาก็จะมีโคโลนเปิดบ้านเจอสตุตการ์ดแล้วก็เบรเมนพบแฟรงก์เฟิร์ต